สาวสวยมองหน้าเขาเหมือนจะค้นหาความจริงใจ ที่นิยมนับถือและศรัทธาในตัวเขาเริ่มหวั่นไหว คนอย่างสยามน่ะหรือ ใครๆก็ต้องการรัก ใครๆก็ต้องการเป็นเจ้าของ นอกจากเขาจะเป็นชายสมชายแล้ว น้ำจิตน้ำใจของเขายังน่ายกย่องสรรเสริญด้วย เขาเสียสละเพื่อคนอื่นมามากแล้ว มากพอที่จะเรียกร้องความรักจากคนทุกคนได้ไม่ยาก พี่หยามเมาหรือเปล่า รู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกไป พี่เพิ่งจะดื่มเป๊กสองเป๊กเท่านั้นเอง พี่หยามดื่มมาแล้วกลิ่นเหล้าฟุ้งเชียว ดื่มกันหนาผู้ใหญ่ลานขวดเดียว ออกแรงกับพวกกองถ่ายหนังหายเมาไปแล้ว แต่พี่เมาเพราะโกรธมะลิ จิตใจฟุ้งซ่าน ไอ้แก่น แก่นรักพี่หยามเหมือนพี่ชายคนหนึ่ง รักอย่างศรัทธาและเทิดทูน คนอย่างแก่นไม่เคยทะเยอทะยานหรอก เจียมตัวและเจียมใจอย่างที่สุด หญิงสาวเน้นเสียง ไอ้หยามได้สติ ไอ้แก่นพูดถูก จิตใจของเขาฟุ้งซ่านเกินไป และจิตใจที่กระเจิงนั่นเองที่เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างให้หายแค้น ไม่ทันนึกว่าคำพูดของตัวเองจะมีผลทำให้ผู้หญิงที่แสนดีต้องรับกรรมในภายหลัง แก่นรักพี่อย่างพี่ชาย ศรัทธาและเทิดทูน เขาทวนคำเสียงต่ำๆ แก่นพยักหน้ารับ และพูดว่า ค่ะ แก่นรู้ตัวเป็นใคร ไม่บังอาจพูดอย่างพี่หยามหรอกค่ะ ที่พี่หยามกรุณามาอุดหนุนเกื้อกูลก็เป็นพระคุณที่สุดแล้ว เสียงของแก่นแปลงหู แก่นรู้ตัวว่าเป็นใคร หมายความว่ายังไง ถ้าไม่ใช่ใจนะนึกรักอยู่ แต่ฐานะของเขากับของเธอแตกต่างกัน เป็นกำแพงกั้นขวางไม่อาจให้รักได้กระนั้นหรือ เขานึก แก่นพูดอย่างนั้นหมายความว่าพี่เป็นคนสูงเทียมฟ้าแก่นเป็นเพียงนางดินอย่างนั้นหรือ เขาถาม จ้องมองหน้านิ่ง หญิงสาวหลบสายตาอย่างมีพิรุธ ตอบไม่ค่อยจะเต็มเสียง ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นมิใช่หรือคะ มาลัยวันไม่ได้สูงส่งไปกว่าแก่น พูดถึงฐานะ ความสวยเป็นรองแก่นทุกอย่าง แม้กระนั้นพี่ก็ยังรักเพราะคิดว่าคนธรรมดาอย่างเราเราพูดกันง่าย คนอื่นเป็นยังไงแก่นไม่รู้แต่คนอย่างแก่นส่องกระจกทุกวัน รู้ตัวอยู่ทุกวันว่าดีหรือคู่ควรกับใคร แล้วแก่นคู่ควรกับใคร ไม่มีค่ะ แก่นพบแต่ผู้ชายหลอย หลอยลิ้นค่ะ จึงไม่เคยนึกชอบใคร พี่ก็เป็นคนหลอยลิ้น แก่นหมายถึงคนอื่นค่ะ สำหรับพี่หยามดีเกินกว่าแก่นจะรัก แก่นบูชาค่ะ ไม่ใช่รัก ไอ้หยามทิ้งหลังติดเก้าอี้ ยกแก้วเหล้าดวดอึดๆนิ่งงันไปทั้งสองคน คำพูดของแก่นทำให้ไอ้หยามคิดอย่างหนัก สำหรับพี่หยามดีเกินกว่าจะรัก แก่นบูชา แสบเข้าไปในซวง หมายความว่าหญิงสาวด่าเขาทางอ้อม แต่ก่อนล่อนชะไลไม่คิดจะพูดอย่างนี้กับไอ้แก่น พอถูกผู้หญิงหักอกเข้าหน่อย กลับเที่ยวพล่านคำลักกับผู้หญิงไม่เลือกหน้า อย่างนี้ผู้ชายที่น่าบูชา เขานึกแล้วรู้สึกหดหู่ใจจนเกือบจะหายเมา เลวมาก เลวที่สุด เขาด่าตัวเองอยู่ในใจ พี่เสียใจกัน อย่าถือพี่เลยนะ เขาพูดเสียงแหบๆ แก่นเคยถืออะไรพี่หยามคะ ไม่มีเลย พี่หยามอยากจะพูดอะไรก็พูดเถอะค่ะ ก็ไม่มีอะไร พี่จะกินเหล้า แก่นไปรับรองลูกค้าเข้าเถอะ นั่นมากันอีก 2-3 คนแล้ว ปล่อยพี่ไว้คนเดียวเถอะ เด็กมีค่ะ เด็กไม่เหมือนแก่นหรอก อ่อนหวานน่ารักผิดกัน ขอโซดาอีกขวดแล้วเชิญตามสบาย พี่อยากนั่งเงียบๆคนเดียว ไอ้แก่นลุกขึ้นไปหยิบโซดาให้เขา แล้วเดินกลับไปหน้าร้าน โต๊ะที่ไอ้ยามนั่งอยู่ลึกเข้าไปสุดห้อง แสงสว่างสาดเข้าไปไม่ถึง จึงทำให้ตรงนั้นค่อนข้างสลัว มองจากทางหน้าร้านไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เขานั่งหันหลังเข้าฝา จึงเอนหลังพิงถนัด และสามารถมองเห็นคนทางหน้าร้าน และทางหลังร้านถนัด คุณแก่นอารมณ์บูดอะไรวันนี้ หน้าตาไม่เสบยเลย หูเขาได้ยินเสียงแขกทักทายเจ้าของบ้านสาว ไม่มีอะไรค่ะ ทำงานเหนื่อยนิดหน่อย เสียงตอบของไอ้แก่น เด็กเยอะแยะ ทำไมไม่ใช้ล่ะครับ ทำเองหมดทุกอย่างอย่างนี้ก็แย่ ไม่ใช่ทำคนเดียวนะคะ ทุกคนมีงานเต็มมือ คนจนค่ะ ต้องทำถึงจะมีรับประทาน ว่าเข้านั่น โถ น่าสงสาร งั้นเอาเบียร์มาขวดเหล้ามาแบน โซดาเย็นเจี๊ยบสอง ไอ้แก่นจัดการยกของเหล่านั้นให้แขกด้วยตัวเอง ของแกล้มล่ะคะ เสียงถามภายหลังที่ยกของที่แขกสั่งไปวางบนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ผัดขี้เมาสักอย่างสองอย่างก่อน แล้วแต่แก่นจะเห็นดียังไงก็ทำไปเลย ครู่เดียว น้ำเดือดชา กลิ่นผัดเผ็ดโชยฟุ้ง ชีวิตของคนทำร้านอาหารเป็นอย่างนี้ ไม่มีวันหยุด ไม่มีเวลาได้พักผ่อน กินนอนไม่เป็นเวลา คนอื่นอิ่มหมีพีมัน ตัวเองแขวนไส้รอคอยให้แขกกลับเสียก่อน ไอ้หยามนึกเวทนาอยู่ในใจ และเสียใจตัวเองไม่หาย ที่พูดอะไรออกไปโดยไม่ได้คิด คุณแก่นอารมณ์บูดอะไรวันนี้ หน้าไม่สเบยเลย เสียงทักของแขก ยังดังก้องในหู หมายความว่าอะไร ถ้าไม่ใช่เขาเป็นคนทำให้ไอ้แก่นคิดไม่สบายใจไปแล้ว ปากของเธอว่าไม่คิดและไม่รู้สึกอะไร แต่ใจอาจจะคิด และคิดไปหลายอย่าง อาจจะคิดว่าเขาดูถูก คิดว่าเขาเห็นเธอไม่มีค่า และคิดไปหลายอย่าง คิดร้อยแปดล้วนไม่เป็นมงคลทั้งสิ้น ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น เขาพล่อยเกินไป เสมือนว่าเธอเป็นดอกรักริมทางหรืออะไรทำนองนั้น ตะวันยิ่งคล้อยต่ำลงไป ผู้คนยิ่งมากันมากขึ้น แต่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาในหลาน นั่งตามโต๊ะหน้าหลานเสียหมด จนกระทั่งหน้าหลานไม่มีโต๊ะว่างแล้ว จึงทยอยกันเข้ามา พี่ต้องการอะไรอีกไหม แก่นโฉบมาถามเป็นครั้งเป็นคราว และเขาไม่ต้องการอะไร นอกจากโซดา ซึ่งทยอยมาจนเต็มโต๊ะ พี่หยามดื่มมากแล้วนะคะ แก่นเดินมาเตือน ไม่เป็นไรหรอก เขาบอกโดยไม่มองหน้า แก่นไม่อยากให้พี่หยามดื่มมากค่ะ ดีสิพี่จะได้จ่ายมากๆแก่นไม่ต้องการให้พี่เมานะคะ เงินน่ะอยากได้ แต่ถ้าจะทำให้พี่หยามเสียคนแล้วแก่นไม่ต้องการเลย เงินซื้อคนดีไม่ได้ค่ะ พี่จะซื้อความเลวให้ตัวเองให้สมกับที่ทำให้แก่นเสียใจ แก่นเสียใจเรื่องอะไรคะ แก่นถาม พลางหย่อนกายลงนั่งตรงหน้าเขา ตาสบตาเขาพบใบหน้าที่เต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อ ดึงผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าส่งให้ แล้วบอกว่า ซับเหงื่อเสียบ้างสิแก่น หญิงสาวรู้ สายตาของเขาบอกความรู้สึกสงสารเห็นใจ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความรู้สึกเมตตาปราณี ความรู้สึกตื้นตันใจทำให้น้ำตาไหลซึมออกมา จึงต้องซับทั้งเหงื่อและน้ำตา แก่นร้องไห้ เขาคลางเสียงแผ่ว หญิงสาวฝืนยิ้มกับเขาแล้วตอบว่า เปล่าค่ะรู้สึกแสบตานิดหน่อย พี่นี่เลวหลายอย่างนะแก่น ไม่ค่ะ พี่หยามไม่ได้เลวอะไรเลย พี่หยามเป็นคนดีที่สุด ที่แก่นค้นพบในเมืองนี้ ไม่จริงถ้าพี่เป็นคนดีไม่ทำอะไรให้แก่นเสียใจหรอก โธ่แก่นเสียใจเรื่องอะไรคะ พี่พูดอะไรโดยไม่คิดให้ดีเสียก่อน แต่ขอให้แก่นคิดหวายอย่างนะ พี่ไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนอะไรแก่นเลย ตายจริง พี่หยามคิดอะไรไปใหญ่โตแล้วแก่นไม่ได้คิดอะไรเลยนะ พี่เคยพูดเล่นกับแก่นเสมอนี่คะ แต่ไม่เหมือนวันนี้ พี่พูดเหมือนกับแก่นเป็นคนไม่มีค่า ตายแล้วพี่หยามคิดยังไงคะนี่ แก่นจ๋าแก่น เสียงเรียกขัดขึ้นก่อนที่หญิงสาวจะพูดจบ หญิงสาวหันมองก็พบหนุ่มฉกรรจ์3 คนกับหญิงสาววัยรุ่นอีกคนหนึ่งก้าวเข้ามาในร้าน ลูกน้องนายด่วนค่ะพี่หยาม แล้วนั่นลูกสาวนายด่วน เมื่อวานพากันมากินหนหนึ่งแล้ว ถามหาพี่หยามด้วย เขารู้แล้วเพียงเห็นหน้าเด็กสาวนึกไปถึงแสนศึกทันที และอารมณ์เครียดขึ้นมาในฉับพลันทันทีเหมือนกัน ไอ้มนุษย์เหล่านี้แหละ พยายามจะเล่นงานเขาให้มอดหมวยมรณา ถามหาว่ายังไง เขากระซิบถาม มาที่นี่บ้างหรือเปล่าแก่นบอกไม่มาเขาก็ไม่ถามอะไรอีกว่ายังไงแก่นจ๋าจะต้อนรับแต่โต๊ะนั้นโต๊ะเดียวหรือยังไง ลูกน้องนายด่วนส่งเสียงอึงมาอีก ขอโทษนะพี่ แก่นกระซิบ ตามสบายไม่ต้องห่วงพี่หรอก พี่อย่าถือมันนะคะ พี่รู้ว่าเป็นหลานแกน จะไม่มีเรื่องถ้ามันไม่เอาเรื่องพี่ก่อน ถ้ามันทำอะไรพี่หยามแกนจะเอาขวดโซดาทุบกระบาลมัน อย่าเลยแกนเป็นเจ้าของหลานเฉยดีกว่า แค่3 คนไม่พอมือพี่หรอก พี่หยามเมานะคะ กำลังได้ที่ ไม่เมาหรอก สมุนไอ้ดวนทุบโต๊ะโครมโครม แล้วแหกปากเรียก ช้าจริงโว้ยไอ้แกน จะออเซาะอยู่โต๊ะเดียวก็บอกจะได้ไปหากินที่อื่น หญิงสาวยิ้มเข้าไปหา พร้อมกับกล่าวคำขอโทษ เรียกเด็กให้ยกเหล้ามา เจ้าหมอนั่นไม่ยอมอีก ไม่ได้ แก่นต้องเอามาเอง รู้ไหมนี่ใครมา ได้ค่ะได้ แก่นรีบกระวีกระวาดไปเอาเหล้าและโซดามาให้ เจ้าหมอนั่นก็ประกาศศักดาอีก รู้ไว้ นี่แหละนักเลงเทวดา นรกส่งมาปราบคนใหญ่ปากน้ำโพ วันนี้จะเอาซี่โครงคนไปทำฝาเรือนสักหน่อย ยังขาดอีก2 แถวเท่านั้น ซี่โครงแก่นและขา หญิงสาวถามกลั้วเสียงหัวเราะให้เป็นเรื่องตลก ไม่หรอก ซี่โครงแก่นจะเอาไปไว้บูชา ซี่โครงในฝาต้องเป็นของไอ้คนที่ทำเป็นควายเขาละฝา อยากรู้ไหมว่าเป็นใครเฮ้แกน ไม่ค่ะ เชิญทานเหล้าค่ะ แก่นลินให้นะคะ ให้ไอ้ควายเขาละฝามันมาลินดีกว่า มันอยู่ในร้านนี้แล้วไปจิกหัวมันมาสิ แก่นแสนจะตกใจ กลัวไอ้หยามจะบ้าเลือดขึ้นมา จะไม่มีใครห้ามไว้ได้ เคยเห็นมาแล้วเวลาไอ้หยามบูหลางผลาน ไม่ผิดอะไรกระช้างตกมัน หลานลวงพังพินาศหลายกาดไม่มีใครเหมือน จึงพยายามเอาใจแขกผู้กำลังจะก่อเรื่อง แก่นจะรับใช้เองค่ะ จะใช้อะไรแก่นอีกคะ พันนี้มันต้องไอ้ควายเขาละฝาสิเว้ยแก่น ให้มันรู้เสียบ้างปากน้ำโพไม่ใช่ของมันคนเดียว มันจะใหญ่เกินแผ่นดินไม่ได้ ไม่มีใครใหญ่หรอกนาหนานไหม เอื้องคำนั่งเฉยอยู่นานเอ่ยขัดขึ้น ท่าทางไม่สบายใจ บ่อยครั้งที่เด็กสาวมองมาทางสยามอย่างกระสับกระส่ายกระวนกระวายใจ เฉยเถอะนาเอื้องคำ ไม่รู้เรื่องอะไรนั่งกินของไปเรื่อยๆ สวยกว่า เจ้าหมอนั่นกลับเอ็ดเอาไม่เกรงใจ เฉยยังไงมากินมาเที่ยวไม่ได้มาหาเรื่อง รู้อย่างนี้ฉันไม่มาด้วยหรอก ขายหน้า เอื้องคำขอนหน้าคว่ำ จะมากัดกันเองหรือยังไง ไอ้หนานไหมเอะอะ หาเรื่องทำไมล่ะ อยากมีเรื่องไปมีที่อื่นสิ หลานเขาขาหลานเขาขาย มีนักเลงมาวุ่นอย่างนี้ใครเขาจะอยากมากิน เห็นใจเขามั่ง ไม่รู้เรื่องอะไรเฉยสดีกว่าหน้าเอื้องคำ ขายหน้า ฉันเฉยไม่ได้หรอกบอกแล้วไงอยากมีเรื่องออกไปมีนอกถนนโน่น จะท้าตีท้าต่อยกับใครก็เชิญ วะ มาเรือแปะไม่ว่าตามแปะเสียแล้วเลยนี่ ชวนฉันจะไปดูหนังขอแวะกินเหล้าเรื่อยมา ฉันหิวจะกินข้าวเลยไม่ได้กิน พอจะกินก่อเรื่องซะอีก เอื้องคำ เราเป็นเด็กเป็นเล็กนะอย่าแก่แดดให้มากนัก เอ๊ะ อย่ามาว่าฉันแก่แดดนะหนานไหม พ่อยังไม่เคยว่าอย่างนี้ บอกกล่าวนะ ขืนว่าฉันอย่างนี้อีกคำเดียวเป็นโดนตบแน่ ช้าๆเอื้องคำ เอ็งกล้าอย่างนี้เชียวหรือ หนานไหมน่าเครียด แน่นอน ไม่เชื่อลองก็ได้ อีเอื้องไม่แน่จริงอยู่คลองบางพระหลวงไม่ได้หรอก เอื้องคำขึ้นเสียง ไอ้หนานไหมโมโหหนัก จ้องหน้าสาวรุ่น ทำอะไรไม่ได้ เลยผ่านไอ้หยามต่ออีก เอ็งเห็นคนอื่นดีกว่าข้า รู้แล้วเพราะงั้นมันก็ข้าคืนนี้ต้องเห็นดีกัน ไงเว้ยไอ้เขาละฝา เฉยเป็นซากอยู่ทำไม ออกไปถานอกหลานเอาเลยตีกันให้แหลกกลางถนนโน่นเลย เอื้องคำหนุนส่งเสียงอึง ไปสิออกไปถากลางถนนโน่น หลานเขาจะได้ไม่พัง ไอ้นักเลงสั่งกระบวยเต้นผาง หลองถาไทย เอาสิวะ ไปกระทืบกันที่ถนนก็ได้ ไป ออกไป ไอ้ซากปากน้ำโพ พักพวกพยายามยื้อยุดให้ไอ้หนานไหมนั่งลง แต่ว่ามันไม่ยอม คงเต้นแหลงเต้นกาถาทายไปทางไอ้หยามไม่ขาดปาก เพียงไม่ระบุชื่อออกไปตรงๆ เรียกควายเขาละฝา พอให้เป็นที่รู้กันเท่านั้น ประหลาดที่ไอ้หยามนั่งเอนหลังพิงเก้าอี้เหยียดแข้งเหยียดขาตามสบาย ไม่แสดงอาการทุกข์ร้อนแต่อย่างใด ภายในหลานได้ยินแต่เสียงเจ้าหมอนั่งทนเดียว เฉยทำไมวะ นักเลงจริงออกไปสิวะ กินเหล้าดีกว่าเว้ย เพื่อนอีกคน อดลนทนไม่ไหว แหกปากร้องขึ้น ปล่อยดีกว่า คนเรามันไม่รู้จักน้ำร้อน ปล่อยให้โดนเสียบ้าง ทีหน้าทีหลังจะได้ไม่หือ เอื้องคำสอด เพื่อนร่วมโต๊ะทุกคนเงียบ ไอ้หนานไหมท้าทายจนเหนื่อยและหยุดไปเอง พวกไทยมุงนอกหลานซึ่งอยากจะดูไอ้หยามมันบูอย่างเสด็จสะเดาตามแบบฉบับ พากันหัวเราะ เมื่อเห็นหนานไหมเต้นผางๆอยู่คนเดียว และผิดหวังที่จอมบูชนิดเลือดเดือด กลายเป็นคนเลือดเย็นไปอย่างไม่น่าเชื่อ จึงพากันทยอยกลับ ภายในหลานสงบ ต่างคุยกันโต๊ะใครโต๊ะมัน ไอ้หยามคงดื่มอย่างสุขุม ไม่สนใจใครทั้งสิ้น เอื้องคำนั้นอยากสนิทสนมกับไอ้หยามมานานแล้ว เมื่อเห็นทุกอย่างปกติ จึงบอกชาวคณะร่วมโต๊ะไม่เจาะจงใคร เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขาสักหน่อย พูดจบ ก็ลินเบียร์ใส่แก้วจนล้นปลี เดินตรงไปที่โต๊ะไอ้หยาม นั่งลงตรงหน้าเขาท่ามกลางสายตาของเพื่อนที่มองตามเป็นแถว ขอโทษนะคะคุณหยาม เอื้องขอคุยด้วยคน เอื้องคำเอ่ยขึ้น พลางดื่มเบียร์ยอมใจ ไอ้หยามไม่ขยับเขยื้อน มองสบตาหญิงสาวนิ่ง ต้องขอโทษคุณหยามอย่างมากที่พวกของเอื้องแสดงกิริยาไม่ดีเมื่อสักครู่ ไม่เป็นไรเขาคงเมา ไอ้หยามเอ่ยขึ้นเสียงต่ำๆ ไม่เมาเท่าไหร่หรอกนิสัยเขาเป็นคนเกะกะอย่างนั้นเอง ถ้าอยู่ต่อหน้าพ่อไม่กล้าทำอย่างนี้หรอก ไอ้หยามนิ่งเฉย คุณหยามจะอนุญาตให้ไปพบที่บ้านบ้างได้ไหมคะ เอื้องคำถาม แก้วในมือไอ้หนานหอมบินหวือกระทบฝาเหนือศีรษะไอ้หยาม เศษแก้วล่วงกลาว เอื้องคำตกใจ ผุดลุกขึ้นเดินกลับไปที่โต๊ะเอ็ดตะโลลั่นหลาน จะบ้าหรือยังไงนะฉันกำลังพูดกับเขาดีๆจะได้ไม่มีเรื่องกัน กลับทำบ้าๆอีก ก็ข้าอยากเจอกับมัน เอ็งไปฉอเลาะกับมันหาอะไร ข้าจะเหยียบหมามันรู้ไหม หนานไหมแหกปากหัวเราะ โยนแก้วไปตกแตกกล่าวต่อหน้าไอ้หยามอีกใบ จบตอนที่ 41 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ